คลิปนี้เราจะมาอยู่เป็นเพื่อนกันข้ามปีเลย ใครที่กดมาดูคลิปนี้ก็อาจจะวันนี้ไม่ได้อยากจะออกไปปาร์ตี้ไปเจอใครอยากจะอยู่เงียบๆคนเดียว setting จัดระบบความคิดอะไรของตัวเองไป ระหว่างนี้จนกว่าจะถึงเที่ยงคืนเราก็จะมา recap เรื่องต่างๆในปี 2025 ว่าอะไรจะไปต่ออะไรไม่ได้ไปต่อบ้าง แล้วก็พอเที่ยงคืนเราก็จะมาเคาท์ดาวน์ไปพร้อมกัน ก่อนจะถึงปีใหม่ทุกคนอาจจะนึกถึงการจัดระเบียบบ้านการออกกำลังกาย แต่นอกเหนือจากนี้เราก็จะมีการแบบว่า setting journal อันใหม่ของเราทำ vision board นั่งสะท้อน recap ชีวิตในช่วง 2025 ที่ผ่านมาว่า ผ่านอะไรมาบ้าง ได้เรียนรู้อะไรจากมันบ้าง จะทำยังไงต่อไป มี goal อะไรบ้าง มี wish list อะไร สิ่งที่ได้ไปต่อไม่ได้ไปต่อในทั้งเรื่องบ้าน เรื่องชีวิต เรื่องแนวคิด แนวคิดอะไรที่อยากจะเก็บไว้ แล้วก็อยากจะไม่เอาไปต่อในปี 2026 หรือแม้แต่สิ่งของเครื่องใช้ของใช้ในบ้าน วิธีการตกแต่งบ้าน สกินแคร์เครื่องสำอางอะไร feel นี้ก็อาจจะหลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะรวมกันในคลิปนี้เลยเต็มอิ่ม เริ่ม ปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงวันนี้ที่มานอนถ่ายคลิปอยู่ตรงนี้ ทุกคนจำรายละเอียดสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตทั้งปีได้ไหมแบบ อะไรที่ประทับใจอะไรเงี้ยเราก็อาจจะจำได้บางส่วนแต่ว่าวิธีการของเราก็คือเราจะมานั่งเช็คดูว่าเราเคยโพสต์แบบรูปอะไรไปบ้างรูปหรือคลิปหรือ status ซึ่งเดี๋ยวนี้เราก็ไม่ได้เล่นแบบ Facebook หรือว่า Twitter มากเท่าไหร่แล้ว บางคนอาจจะมานั่งดู journal ของตัวเองที่เขียนนะ แต่ว่าเราก็เพิ่งจะเขียนเมื่อเดือนพฤศจิกายนก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรมาก แล้วเราก็รู้สึกว่า เราเขียนเอาไว้อะเพื่อระบายอารมณ์เฉยๆเหมือนเวลาเราทวิตอะเราก็อาจจะไม่ได้กลับไปอ่านเท่าไหร่ เราก็จะอาศัยดูว่าเราลงงานอะไรไปบ้าง ลงรูปอะไรไปบ้าง หรือว่า story หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าเราจะตั้ง goal ในปีหน้าว่าอะไรดี ไม่มีเป้าหมายในชีวิตใช่ไหมจริงๆเรามีนะ แต่เราจะแนะนำว่าทุกคนลองไปดูว่าตัวเองอะเคยโพสอะไรผ่านมาบ้าง ปีนี้มีอะไรที่แบบประทับใจ มีอะไรที่เกิดขึ้นบ้าง พอเราได้ดูรูปพวกนี้เราก็จะหวนนึกถึงวันนั้นที่มันเกิดขึ้น แล้วพอเวลาผ่านมาเราก็มักจะนึกอะไรได้ เช่นแบบว่า ในเหตุการณ์นั้นเราน่าจะทำอย่างนี้นะ หรือเราไม่ทำอย่างนี้ดีกว่า อะไรเงี้ย เราคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันสามารถเอามาเขียนเป็นเป้าหมายในปีต่อไปได้ อันนี้เป็น trick ที่เราก็ใช้ เดี๋ยวเรามา recap กันหน่อยว่า Jopun ผ่านอะไรมาบ้างนะ
ตั้งแต่ปลายปี 2024 จนถึงต้นปี 2025 เราก็ง่วนอยู่กับการทำ MV In Your Mind ของวง The Octopus ซึ่งก็เป็นผลงานที่เราภูมิใจ เราก็รู้สึกว่าก็ดีนะ ถ้าเกิดว่าเราได้ทำผลงานศิลปะอะไรบางอย่างของเราบ้าง ต่อมาเราก็เริ่มลง renovate บ้าน part 1แบบตั้งใจทำ YouTube จริงๆ จากที่ลงเล่นๆมานานมาลองตั้งใจทำอ่ะมันก็ให้ผลลัพธ์ที่ดี ก็รู้สึกตัดสินใจถูกมากๆที่ตั้งใจทำขึ้นมา ต่อยอดไปลองทำ vlog ก็สนุกดี หลายๆคนก็ชอบ เราก็ชอบทำแต่อาจจะเหนื่อยเกินไปหน่อย แล้วก็ได้ผลตอบรับที่ไม่ดีเท่ากับคลิป renovate มีสปอนเซอร์แล้วก็โอกาสดีๆเข้ามาเยอะมากในปีนี้แบบเหลือเชื่อ แล้วก็ยังคงทำบ้านอยู่เรื่อยๆ เพิ่มเติมก็คือดูแลตัวเองมากขึ้น ออกกำลังกาย ใส่ใจการแต่งตัวต่างๆ มี routine แบบใหม่ แล้วก็ทำงานถ่ายคอนเทนต์ทำบ้าน แล้วก็ทำบ้าน ได้โอกาสไปลองออกแบบร้านให้ลูกค้าครั้งแรก เจอเพื่อนฝูงมากขึ้น แล้วก็อายุ 30 ครั้งแรก ยังคงทำงานในสาย content creator ต่อไป แล้วก็มีเอเจนซี่มาดูแลเพิ่มละ แล้วก็ทำบ้านจนสิ้นปีเลย
หลาย ๆ ครั้งการที่เราไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรหรือว่ามีเป้าหมายอะไรอ่ะมันเกิดจากการที่เราไม่ได้มีสมาธิมากพอกับตัวเองเราอาจจะมัวแต่เสพเรื่องของคนอื่น จนไม่ได้หันกลับมามองคอนเทนต์ของตัวเอง หรือว่าสิ่งที่ตัวเองเคยบันทึกไว้ว่าเรารู้สึกยังไง ถ้าเราใช้เวลาวันนี้สักนิดนึงในการไล่ดูว่าที่ผ่านมาเราผ่านอะไรมาบ้างแล้วเราชอบหรือไม่ชอบอะไรเนี่ยมันจะทำให้เราตั้งเป้าหมายอันต่อไปได้ง่ายขึ้น ทีนี้วิธีการเป้าหมายที่เราใช้เนี่ยหลังจากที่ดูแบบ recap มาทั้งหมดแล้วว่าเราชอบอะไรในวันนั้น อะไรที่ทำแล้วรู้สึกโดนดูดพลังที่สุด อะไรที่ทำแล้วลืมเวลา แล้วก็อะไรที่ทำแล้วโคตรจะฝืน อิจฉาใครเพราะอะไร อันนี้อยากให้ทุกคนซื่อสัตย์กับตัวเองนะว่า เรารู้สึกมีความอิจฉาหรือว่ามีความหมั่นไส้คนบางคนได้ แต่ว่าเราจะแปลงพลังลบนั้นนะกลายมาเป็นพลังที่ทำให้เราพัฒนาชีวิตของเราได้ยังไง แล้วก็อีกข้อนึงก็คือถ้าไม่มีใครเห็นหรือว่ามาตัดสินเราอะจริง ๆ แล้วเราอยากมีชีวิตยังไง เห็นโซเชียลมีเดียของคนอื่น แล้วเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เราอยากจะเป็นบ้าง มันก็เกิดขึ้นได้ แต่ว่าให้ถามตัวเองจริงจังว่าเราอยากมีชีวิตอย่างนั้นจริงๆหรออะไรเงี้ย อันนี้ก็คือเป็น 1 2 3 4 5 ข้อที่สามารถเอาไปตั้งเป้าหมายได้เลย แค่รู้ทิศทางก็พอแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องแบบโชะโชะโชะนะ สิ่งที่ทำแล้วดูดพลังสำหรับเราอ่ะก็คือการที่ฝืนทำคอนเทนต์อะไรบางอย่างที่ตั้งแต่วินาทีแรกที่เราอ่าน scope แล้วเรารู้สึกสงสัยในตัวมันอะเกือบ 100% เลย คือเราจะไม่ happy กับงานนั้น ดังนั้นในปีหน้าเราอาจจะตั้งเป้าหมายว่าเราจะรับงานที่เรารู้สึก spark joy ตั้งแต่แรกอะไรเงี้ย อะไรที่ทำแล้วลืมเวลา ส่วนหนึ่งก็คือทำ YouTube นะ ตอนตัดต่อวิดีโอ ตอนที่เราแบบค่อยๆเรียบเรียงเรื่องเนี่ย อันนี้ก็เป็นอะไรที่เราอยากจะทำต่อไป แล้วก็มีเรื่องของการทำบ้าน หรือว่าวาดรูปทำงานอดิเรกที่เราชอบ อันเนี้ยเราจะทำแล้วลืมเวลา แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบยังคิดไม่ออกจริงๆอ่ะ ก็ค่อยๆคิดก็ได้นะ เราไม่จำเป็นจะต้องคิดให้เสร็จภายในก่อนสิ้นปีนี้ ปีหน้า เดือนมกราคมกุมภาเมษาเดือนไหนก็ได้เลยที่ทุกคนสามารถเริ่มทำอะไรบางอย่างที่ตัวเอง happy จริงๆได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นปีใหม่เท่านั้น ข้อที่ 4 เราอิจฉาใครเพราะอะไร เราอาจจะอิจฉาใครบางคนเพราะเขาดูมีอิสระในการใช้ชีวิตเขาได้ไปเที่ยว เขาได้แต่งตัวตามใจ เราอาจจะไม่ได้อิจฉาเพราะตัวเขาเป็นอย่างนั้น แต่เราอิจฉาเพราะเขาได้สิ่งที่เราไม่ได้หรือเปล่า ดังนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราสามารถเอามาตั้งเป้าหมายได้ เช่น เราอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศ อันนี้ก็เขียนเข้าไปได้เลย หรือถ้าสมมุติว่าเราอิจฉาคนที่เขามีครอบครัวมีความมั่นคง แปลว่าเรารู้สึกไม่ปลอดภัยหรือเปล่า เราอยากมีคนที่รักเราเยอะๆ
เราจะทำยังไงก็ไปตั้งเป้าหมาย ข้อนี้ก็คือต้องซื่อสัตย์กับตัวเองมากๆ ไม่ต้องอายอะไรเพราะว่าเราเขียนอยู่ในสมุดของเราคนเดียว ไม่จำเป็นต้องเอาสิ่งเนี้ยไปโพสต์ในโซเชียลก็ได้ เขียนเอาไว้แบบลับๆสำหรับเราในช่วงปีนี้เรารู้สึกเราอิจฉาคนสวย คือเราชอบมองนะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากได้สิ่งดีๆแบบที่เขารับบ้าง ดังนั้นเราก็เลยตั้งเป้าหมายว่าเราอยากจะสวยขึ้นในปีหน้าๆและสวยขึ้นต่อๆไป แล้วก็เราอิจฉาคนที่สามารถหารายได้ได้เยอะ อาจจะไม่ต้องรวยล้นฟ้า แต่เราก็รู้สึกอยากให้เรามีอิสระทางการเงินด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราเขียนเอาไว้ในแผนได้ ซึ่งเราสามารถแตก ย่อยลงไปได้อีกว่าการที่เราจะมีอิสระทางการเงินได้มันเริ่มจากอะไร เคลียร์หนี้ก่อนหรือเปล่าดังนั้นอาจจะเขียนเป็นเคลียร์หนี้เป็นสิ่งแรกของปีนี้ก็ได้ เพราะว่าเราอาจจะไม่สามารถทำเป้าหมายใหญ่ของเราเสร็จภายในปีนี้ แต่เราค่อยๆแบบเขียนอะไรเล็กๆก่อนก็ได้ เพื่อที่จะได้ไต่เข้าใกล้เป้าหมายที่เราอยากจะเป็นได้มากขึ้น ถ้าไม่มีใครเห็นหรือมาตัดสินเราอยากใช้ชีวิตยังไง ถ้าถามว่าทั้งหมดอะเราอยากแต่งตัวสวยเพราะอยากให้คนมาชมเราไหมก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้โพสอะไรลงโซเชียลเลย อย่างน้อยๆเราส่องกระจกดูตัวเองแล้วก็อยากเห็นตัวเอง ดูดีขึ้นทุกวันนะ อันนี้ก็ยกตัวอย่างนะ อาจจะเป็นตัวอย่างที่งงๆหน่อย พอเราได้ goal ของเราแล้วเราก็จะเอามาเขียนไว้ในสมุดเล่มใหม่ของเราว่าเราจะทำอะไรในปีต่อไป Journal เล่มใหม่ที่เราเลือกมาในปีนี้ก็จะมีขนาดกระดาษ A6 นะ ตัวปกอาจจะใหญ่กว่ากระดาษหน่อยแต่ว่านั่นแหละ เราสามารถเอากระดาษ A4 มาพับ4ทบ แล้วก็ เจาะรูเพื่อที่จะใส่เข้าไปได้ เวลาที่เรามีกระดาษอะไรเหลือๆจากหนังสือหรือสมุดเล่มเก่าอย่างเงี้ย เราสามารถเอากระดาษพวกนี้มาเติมตรงนี้ได้เรื่อยๆ เราว่าอันนี้น่าจะดีในอนาคตของเรา ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำ journal ไปเรื่อยๆทุกปีนะ เราจะเพิ่มจะลดกระดาษเมื่อไหร่ก็ได้เลย ซึ่งจำนวนกระดาษที่เราใส่เข้าไปในสมุดเราเนี่ยก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 2 เดือนนะ ถ้าเกิดเต็มก็เอาออกเปลี่ยนไส้ใหม่อะไรเงี้ย เราก็จะได้ไม่ต้องพกอะไรที่มันเล่มใหญ่มาก จริงๆก็คงไม่ได้พกไปไหนขนาดนั้น แต่ว่ามันน่ารักดีนะ เราสามารถเอาพวงกุญแจอะไรมาห้อยตามตะขอนี้ได้ แล้วก็ตรงนี้มีแบบ ที่ใส่ปากกาด้วย จริงๆสำหรับเราเนี่ยเวลาจดบันทึกว่างานอะไรเข้ามาเมื่อไหร่ ส่งเมื่อไหร่ เราจะจัดตารางใน Notion นะ To do list อะไรก็จะอยู่ในนั้นหมด แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะเขียนลงไปในนี้อีกสักหนึ่งอย่าง คือ task ในนั้นอะจะเป็นพวกของแบบ อะไรที่อาจจะต้องเลื่อนเรื่อยๆ เป็นเรื่องเกี่ยวกับงาน แต่อันนี้ก็จะเป็นพวก1วันเนี่ยเราจะทำอะไรบ้างจริงๆ เขียนลงมาแล้วเราจะรู้สึกว่าเราสามารถเปิดดูมันได้สะดวก แล้วก็ได้กากบาท พอได้กากบาทเหมือนว่าเราทำเสร็จไปแล้วรู้สึกว่ามันฟินอะ นี่ก็จะแบบส่วนใหญ่ก็จะเขียน setting เอาไว้แล้วประมาณนึงว่าแต่ละวัน ออกกำลังกายอะไรอะไรเงี้ย อันนี้เป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำอยู่แล้ว แล้วก็พวกตารางงานที่ตกลงเอาไว้แล้วตั้งแต่ปีนี้นะว่าปีหน้าจะทำอะไร วิธีการ set up ของเรามันก็จะคล้ายๆกับ bullet journal แต่ว่าไม่ได้มีระบบอะไรขนาดนั้น ขอแค่ มี goal ไว้ให้เราอ่าน มี หน้า wish list มาให้เราเขียน แล้วก็ เริ่มต้นด้วย monthly plan ไปเลยเราจะไม่มี plan ทั้งปีขนาดนั้นก็จะเป็น แต่ละเดือน ก่อนหน้านี้มีลองทำแบบ มี monthly plan แล้วก็มี weekly plan ซึ่งรู้สึกว่ามันค่อนข้างซ้ำซ้อนแล้วก็ไม่ได้เขียนแล้วก็เลยเหลือแค่ เป็นทั้งเดือนอย่างนี้ก็จะเขียนคร่าวๆว่าแต่ละวันมีอะไรที่สำคัญที่สุดของวันนั้น แล้วก็ แต่ละหน้าก็จะเป็น1วัน แล้วก็หน้าหลังของวันนั้นนะเราอาจจะเว้นเอาไว้เขียนโน้ต ซึ่งเราไม่ได้เขียนไดอารี่ยาวอะไรขนาดนั้นหรอกในแต่ละวัน มีแค่ feel แบบระบายอารมณ์ว่าวันนี้เจออะไรคิดยังไง แล้วหลังจากนั้นพอเราได้เขียนนะเราจะรู้สึกว่า เอ๊ะคิดอย่างนี้มันไม่ดีนี่ งั้นคิดอย่างนี้ดีกว่าอะไรเงี้ย เราจะได้ไม่ต้องเอาอารมณ์ลบๆของเราไปลงที่ Twitter อะไรที่เป็นที่ที่ไม่ควรที่จะให้คนอื่นมาอ่านอะไรเงี้ย แล้วก็เรามีตัดกระดาษสีเอาไว้มาคั่นหน้าว่า อันนี้ก็จะเป็นของเดือน กุมภาพันธ์ จริงๆ กระดาษมันอาจจะเกินๆออกมาบ้าง เพราะว่ากระดาษที่แถมกับตัวหนังสือมาเนี่ย ถึงมันจะเป็น A6 แต่มันก็มีการ ตัด แล้วมันไม่เท่ากันอยู่บ้าง แล้วก็ไม่เป็นไรนะ เป็นสีสันของชีวิตที่จะมี ปุ้งปังปุ้งปังโผล่ออกมา มันก็เก๋ดี setup ไม่ได้มีอะไรมากก็แค่แต่ละวันอ่ะ ก็จะมีวันนี้เป็นวันอะไรแล้วต้องทำอะไรบ้าง ซึ่งเราก็จะจดบันทึกประจำเดือนของเราลงไปด้วยว่าอันนี้เป็น day เท่าไหร่แล้ว day 1 day 2 day 3นี่เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะที่จะได้ไปต่อในปี 2026 ก็คือการจดบันทึกประจำเดือน สิ่งที่จะได้ไปต่อในปี 2026 นะที่เราจดบันทึกเอาไว้ค่อนข้างมีเยอะมาก เซรั่มวิตามินซี อันนี้เรารู้สึกว่ามันช่วยให้มันกระจ่างใสขึ้นได้ประมาณหนึ่งจริงๆ phyto retinol หรืออาจจะเพิ่มระดับไปจนถึง retinol ก็ได้ คือเราไม่ได้รู้สึกว่ามันเห็นผลจนเห็นได้ชัด แต่เราก็รู้สึกว่า เราเลือกสกินแคร์ตัวนี้มาละหนึ่งอย่างที่มันไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร active หรือเปล่า มีวิตามินซีกับเรตินอลที่เราจะเหลือแค่นี้จากที่ทดลองใช้มาแล้วก็ คิดว่าแค่นี้น่าจะพอนะ แล้วก็มอยเจอไรเซอร์ที่ไม่ต้องเขียนก็ได้มันจะได้ไปต่ออยู่แล้ว มี1 phyto retinol หรือเรตินอล hair tonic ทุกคนอาจจะไม่เห็นว่าลูกผมเราขึ้นเยอะมาก อาจจะสังเกตได้ว่าแสกผมของเราอ่ะมันมีความล้านน้อยลงแล้ว ส่วนหนึ่งแล้วก็เราหวังให้ผมในอนาคตของเรามันหนามากกว่านี้นะ จริงๆ ตอนเด็กๆเราผมหนามากแล้วเราก็อยากให้มันกลับมาจังเลยก็เลยลองใช้ดูแล้วมันก็ลูกผมขึ้นจริงๆ hair tonic ได้ไปต่อ weight training อันนี้จะได้ไปต่อแน่นอนเราสัมผัสได้เลยว่ามันมีความเปลี่ยนแปลง ถึงแม้เราจะเล่นอย่างจริงจังมาได้แค่ประมาณ 10 วัน 10 กว่าวันโดยประมาณนะ weight ได้ไปต่อทำบ้านหลังนี้ก็ยังได้ไปต่อนะ เพราะว่าก็ยังไม่เสร็จทุกคนอาจจะเห็นว่าห้องศิลปะของเรายังไม่ได้ถูกต่อเติมเลย แล้วก็ในหลาย ๆ ส่วนเนี่ยมันก็จะมีการเพิ่มเสน่ห์ให้กับมันไปทีละนิดจากที่เริ่มต้นเป็นแบบห้องโล่งๆมินิมอลมาก่อนแล้วเราตอนนี้เราก็เริ่มเพิ่มอะไรที่มันวินเทจเข้ามาละ ก็บ้านของเราก็เป็นสิ่งที่แต่งตัวได้ด้วยเหมือนกัน ไปเดททุกสัปดาห์อันนี้ดีมากๆ คือถึงแม้ว่าเราจะทำงานด้วยกันอยู่ที่บ้านเหมือนกันอะบรรยากาศมันไม่เหมือนกัน เราเหมือนกับว่าตรงเนี้ยมันเป็นที่ทำงานไปละ ถึงเราจะ นั่งดูหนังด้วยกันทุกคืน แต่การได้ออกไปเที่ยวอะเราชอบความรู้สึกของการที่แบบ คุยกันระหว่าง road trip ของเรามากๆเลย แล้วก็มีโครงการที่จะไปเที่ยวให้มันไกลขึ้นเรื่อยๆ อีกนิดนึงมากด้วย เราชอบ road trip จริง ๆ การไปเดททุกสัปดาห์ก็ เราเชียร์ให้ใครที่มีแฟนมีคนรักทำมากๆ ไม่ต้องเป็นอะไรที่หรูหราก็ได้ เราแค่ขับรถออกไปซื้ออะไรกินง่ายๆอะแค่นั้นมันก็ดีแล้วสำหรับคนที่ทำงานที่บ้านทุกวันไม่ได้ออกไปไหน เขียน journal อันนี้รู้สึก happy กับมันนะ ระบายอารมณ์ คือแต่ก่อนเราเคยคิดว่าการเขียน journal มันจะต้องมีฟอร์ม อาจจะเป็นแบบ หลักการ bullet journal หรือว่า journal อะไรต่างๆ ที่เขาคิดค้นขึ้นมา มันอาจจะไม่ได้ work สำหรับทุกคน ดังนั้น ทุกคนสามารถปรับการเขียน journal ให้เข้ากับตัวเอง ซึ่งตอนนี้เราก็จะเหลือแค่ วันอะไร ทำอะไรบ้าง มีประจำเดือนไหม รู้สึกยังไง อะไรเงี้ยแค่นี้ก็พอแล้ว การ journal ของเราอ่ะมันทำให้เราติดตามได้ว่าในแต่ละวันเราออกกำลังกายอะไรไปแล้วบ้างด้วยทำได้ดีไหมอะไรเงี้ย อันนี้คือดีเราจะเป็นสิ่งที่เราจะทำต่อ หูฟัง iPhone สำหรับลงเสียง ไมค์ของหูฟัง iPhone เนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีที่สุดที่เราใช้มาแล้วในการเป็นไมค์ลงเสียงนะ มันก็แพงอยู่ในฐานะของการเป็นหูฟังธรรมดา หูฟังมีสายด้วยซ้ำแต่ เราชอบเสียงของมันมากๆ ดังนั้นสิ่งนี้ได้ไปต่อ เราจะยังไม่ซื้อไมค์ใหม่ตอนนี้ ยกเว้นว่าไมค์สำหรับการพูด อันเนี้ย ถ้าเกิดว่ามีอันไหนแบบดีๆ แนะนำก็บอกกันมาได้นะ เรา หาเงินจาก YouTube ได้เราอาจจะเอาไปลงทุนกับสิ่งนั้นก็ได้ แต่งหน้าเบาๆอยู่บ้าน อันนี้เราว่ามันเป็นอะไรที่ effective กับเรามาก วันไหนที่เราตื่นเช้าได้แล้วเราได้แต่งหน้าแต่งตัว วันนั้นมันจะดีไปหมดเลย การที่ได้ส่องกระจกและเห็นว่าตัวเองสวยมันเป็นอะไรที่ดีมากเลย อยากเชียร์ให้ทุกคนทำเหมือนกันสิ่งนี้ ฉีดน้ำหอมก่อนนอน อันนี้เป็นอะไรที่เราชอบมากเหมือนกัน น้ำหอมที่ฉีดไม่ต้องเป็นยี่ห้อที่แพงก็ได้ เราก็ใช้แบบว่าน้ำหอมแจนยัวซึ่งโอเค ก็มีราคาอยู่แต่มันก็ไม่ถึงกับขวดละ 6,000 ที่เราจะฉีดในโอกาสสำคัญเวลาไปเจอผู้คนใช่ไหมกลิ่นที่เราเลือกก็จะเป็นกลิ่นแป้งเด็ก เราชอบกลิ่นแบบนี้ก่อนนอน มันทำให้เราผ่อนคลาย แล้วก็มันทำให้รู้สึกว่าเราเป็นเจ้าหญิง อันนี้อยากให้ทุกคนลองไปฉีดดูเหมือนกันทำงาน 9 โมงถึง 5 โมงเย็นเฉพาะวันจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้นด้วย นอกเวลางานเสาร์อาทิตย์ วันหยุดนักขัตฤกษ์ต่างๆ เราจะไม่ตอบแชทงานเลย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ป้องกันการ burnout ให้เราได้ดีมากๆเลย เพราะว่าเราได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ แล้วก็การกำหนดเวลาแบบนี้แปลว่าเราจะต้องโฟกัสในการทำงานวันจันทร์ถึงศุกร์และเวลางานของเราให้ดีที่สุดเหมือนกัน ไม่เออระเหยแบบโอ้ทำอะไรก็ได้ มันก็เป็นการแบ่ง work life balance ได้ดี ซึ่งอันนี้ได้ไปต่อ ไม่มีลูกสิ่งนี้ยังได้ไปต่อ เรารู้สึก happy กับชีวิตในช่วงนี้แล้วนะ เรายังอาจจะไม่พร้อมที่จะมีใครมาเพิ่มในครอบครัวตอนนี้ มีหมาแมวตอนนี้เราก็ happy แล้วนะ ดังนั้น การไม่มีลูกได้ไปต่อ การจดประจำเดือนสิ่งนี้ก็ยังได้ไปต่อ นอกจากเราจะรู้แล้วว่าเออในช่วงไหนของเรามีประจำเดือนแล้วอะมันก็ยังเป็นการแบบว่า สมมติว่าถ้าเรามีปัญหาในเรื่องของประจำเดือนในอนาคต เราสามารถเอาข้อมูลนี้ไปบอกคุณหมอได้ แล้วก็จะทำให้เราได้รู้ด้วยว่าในช่วงไหนอะเราเหมาะกับการออกกำลังกายแบบไหน เราไม่มีแรงเพราะมันอยู่ในช่วงใกล้ประจำเดือนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ มันจะทำให้เรา เข้าใจตัวเองมากขึ้น เราเคยทำคลิป vlog เกี่ยวกับ Cycle Syncing ไปแล้ว อันนี้ก็ไปหาดูกันได้นะใน YouTube มาถึงเรื่องสิ่งที่ไม่ได้ไปต่อนะ การไลฟ์แบบไม่มี point เราได้ลองแล้วเรารู้สึกว่าเราเขินเหมือนกันในการที่มาลองไลฟ์อันนี้อาจจะไม่ได้ไปต่อนะทุกคน อาจจะมีบ้างบางครั้งในโอกาสพิเศษ แต่จะไม่ใช่ทุกๆสัปดาห์ในแบบที่เราเคยคิดไว้ว่าเราอยากจะทำ ส่วนหนึ่งคือมันไม่ได้ผลตอบรับที่ดีด้วย แล้วก็เรารู้สึกทำแล้วมันไม่ happy เพราะผลตอบรับมันไม่ดีเราก็เลยไม่ happy หรือเปล่าอะไรเงี้ยม่านตาไก่ ถ้าเราได้ทำม่านใหม่ เราจะไม่เอาม่านตาไก่เลย เรารู้สึกว่า มันไม่ค่อยสวย คือจีบของมันสวย แต่ว่าเราไม่ชอบตาไก่ มันเอาไปซักแล้วมันชอบพังด้วยอ่ะ อันนี้จะ ไม่ได้ไปต่อนะคะ น้ำตาล นี่ไม่ใช่ว่าไม่กินน้ำตาลหรือว่าอะไรที่ไม่มีน้ำตาล แต่ว่าเราจะไม่ได้ใส่ในพวกเครื่องดื่มประจำวันที่เราดื่มทุกวันเหมือนแต่ก่อนแล้ว ตอนนี้เราสามารถกินกาแฟแล้วก็มัทฉะใส่นมแบบไม่ใส่น้ำตาลได้แล้ว อันนี้ก็น่าจะดีต่อผิวพรรณของเรามากขึ้นและสุขภาพในอนาคต สิ่งที่ไม่ได้ไปต่อลำดับต่อมา toner pad เราซื้อมาลองใช้ละ เราก็กะว่าเดี๋ยวใช้กระปุกนี้ก็คงจะไม่ซื้อต่อแล้วแหละ เพราะว่า มันก็ให้ความชุ่มชื่น แต่ว่าเราว่ามันใช้เวลานานเกินไป เราไม่มีเวลารอขนาดนั้นที่จะให้มันซึมเข้าผิวจนแผ่นมันแห้ง เราไม่จำเป็นต้องรอให้มันแห้งก็จริง แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราเสียดายอะแล้วก็มันมีขยะเยอะด้วย หลังจากหมดกระปุกนี้ก็คงไม่ได้ไปต่อแล้วนะสำหรับ toner pad เราอาจจะเน้นบำรุงหน้าแบบตอนคืนเยอะๆ แล้วก็ตอนเช้าทาแค่มอยเจอไรเซอร์ก็พอแล้วอะไรอย่างนี้ ดื่มน้ำเยอะๆ เติมความชุ่มชื่นในแบบอื่น สิ่งที่ลังเลว่าจะได้ไปต่อไหม หน้าม้า ทุกคนจะเห็นว่าเราลองแบบว่าทำผมไม่มีหน้าม้ามากขึ้นนะ แต่อันนี้ก็ใช้เวลาเซตประมาณนึงอยู่ มันยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ รู้สึกว่ามีหน้าม้าแล้วสวยกว่ายังไงก็ไม่รู้แต่ การมีหน้าม้ามันเสียเวลาในการเซตเหมือนกันในแต่ละวันแต่ละเช้าที่เราจะต้องตื่นขึ้นมาแล้ว ถ้าสมมติเราไม่มีหน้าม้าได้ มันก็น่าจะดี ก็จะลองพยายามอีกครั้งหนึ่งว่า ลองไม่มีหน้าม้าดูไหม อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ลังเลอยู่ ก็จะใช้เวลาปีนี้แหละในการตัดสินใจอีกรอบนึง อาจจะลองให้ผมหน้าม้ามันยาวลงมาจริงๆก่อน แล้วก็มาดูว่า ถ้าเราแต่งหน้าสวยแต่งตัวแบบนี้แล้วเข้ากับผมแบบไม่มีหน้าม้าไหมอะไรประมาณนี้ กัวซา เราได้ลองทำกัวซาไปแล้ว มันก็ รู้สึกว่า ได้นวดดีมั้ง แต่เราไม่รู้ว่ามันจะได้ผลดีไหมในระยะยาว อาจจะต้องใช้เวลาศึกษาต่ออีกนิดนึงสำหรับกัวซา feel ของมันเวลาวางอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งมันดู aesthetic ดีนะ อันนี้คือข้อดีของมัน แต่ว่าไม่รู้ว่ามัน เราทำได้ถูกต้องไหม มันจะดีไหม การต่อเล็บ อันนี้เราเพิ่งเคยต่อเล็บครั้งแรกแล้วเราก็รู้สึกว่ามันดีมากเลยอะมัน เล็บมันสวย มันไม่ได้ไปรบกวนเล็บจริงๆข้างล่างขนาดนั้นหรือเปล่า นั่นแหละ ก็เลยยังไม่แน่ใจว่ามันดีหรือเปล่า และจากการที่เราได้ลองทำเล็บเองมาเนี่ย อาจจะเพราะว่าเราเลือกสีที่มันไม่ดี ยี่ห้อไม่ดีมา มันไม่ค่อยทน เท่ากับไปทำกับช่าง แต่ทำกับช่างมันก็มีค่าใช้จ่ายเหมือนกัน
ดังนั้นเราอาจจะทำเล็บนานๆที สิ่งที่ลังเลว่าจะได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อ ข้อสุดท้ายก็คือ junk journal ด้วยความที่สมุดของเรามันเล็กนิดเดียว ก็ไม่รู้ว่ามันจะพอที่จะแปะ junk ของเราไปได้ไหม แล้วมันก็อาจจะไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้นสำหรับเราในการติด junk เข้าไป อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆก็ อยู่ที่เราบริหารมันนะ ก็ประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีไอเดียว่าจะเพิ่มอะไรจะลดอะไรในชีวิตก็ลองเอาไอเดียนี้ไปใช้ได้นะ เพราะว่าเราก็ให้เหตุผลไปประมาณนึง Wish list ของเราตอนนี้ก็มีอยู่ 3 อย่าง ก็คือ นี่เราวาดรูปไว้ในนี้ด้วย ก็คือเตารีดไอน้ำ จากการที่เรามี goal ว่าเราอยากจะรีดผ้าเพื่อให้เสื้อผ้าเราดูดี เวลาออกไปข้างนอก หรือว่าใช้ชีวิตอยู่บ้าน หรือว่าตอนถ่ายงานอะไรเงี้ย เรามองไว้ว่าเราอยากได้อันที่มันเป็นแบบว่าเป็นเสาขึ้นมาแล้วมันมีโต๊ะพับออกมาได้เลยอะแล้วก็เข็นเก็บได้แล้วว่ามันสะดวกดีกางง่าย รีดง่าย แล้วดูเหมือนมันจะรีดเรียบได้เร็วด้วยนะ เป็นไอน้ำแรงๆ แล้วก็อันที่2ก็คือโต๊ะพับวินเทจที่เราไปเจอที่ร้านวินเทจร้านหนึ่ง เราอยากเอามาใช้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งด้านหลังมาก ก็เดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อตัวนี้นะ ราคามันก็เกือบหมื่นอยู่เหมือนกัน แล้วก็มีรุ่นที่ 6,500 มันก็มีราคาอยู่ อาจจะไม่สามารถซื้อได้เลยทันที เพราะมีภาระอย่างอื่นที่ต้องไปจ่าย แต่ก็อันนี้อยู่ใน wish list ของเราที่น่าจะกาออกได้เร็วอยู่เหมือนกัน แล้วก็ robot ดูดฝุ่นถูพื้นเนี่ย อันนี้คืออยากมีมานานละ ก็เดี๋ยวมาดูว่าปีหน้าเป็นยังไง อาจจะซื้อเพื่อลดหย่อนภาษีอีกทีหนึ่งก็ได้ จากการที่เรามีเครื่องล้างจานแล้ว มีเครื่องอำนวยความสะดวกอื่นๆมาแล้ว เรารู้สึกว่าถ้ามีเครื่องดูดฝุ่นถูพื้นเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่าง มันจะ complete มากแล้วเราจะมีเวลาไปทำอย่างอื่น ไปใช้ชีวิตที่เราอยากจะใช้ เราไม่จำเป็นจะต้องทำงานบ้านก็ได้ กับชีวิตแม่บ้านของเรานะคะ ชอบสมุดอันใหม่มากเลยอะเดี๋ยวต่อไปก็อาจจะมี ซองใสๆที่เขาเอาไว้ใส่รูปอะไรน่ารักน่ารักเพิ่มขึ้น อันนี้มันแต่งได้เยอะนะ เพราะว่ามันเป็นแบบห่วง เราจะทำอะไรก็ได้เลย อาจจะมีติดสติกเกอร์ข้างใน หรือแม้แต่ข้างนอก ข้างนอกอาจจะเว้นไว้ก่อน อยากให้มันดูเรียบๆแบบนี้ หลังจากที่เราได้ goal ของเราแล้วว่าเราจะทำอะไรบ้างเนี่ย เราจะทำ vision board เป็นส่วนประกอบเสริมเพื่อที่เราจะได้เห็นภาพมันชัดเจนขึ้น Vision board ของปีที่แล้วของเรา เราทำในแอป Freeform Freeform ก็คือเป็นแอปที่แบบว่าวางอะไรก็ได้เขียนอะไรก็ได้เนาะ มันก็มากับ iPad เลย นี่ก็คือ Vision board ของเรา ไม่ได้เป็นอะไรที่ aesthetic ขนาดนั้น แต่เราก็หารูปที่เขาใช้คำว่าตรงกับพลังงานของตัวเองเนาะ มันก็คือรูปที่เรารู้สึกว่ามันใกล้เคียงกับตัวเราแหละ บางคนอาจจะตัดต่อหน้าตัวเองไปใส่ก็ได้นะ vision board ในปีที่แล้วของเราเนี่ย มันอยู่ในธีม
อยากใช้ชีวิตปกติ อาจจะเพราะว่าปีก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่าเราทำงานหนักมากเกินไป เดินทางมากเกินไป มันเหมือนมีแต่เรื่องงานอะเราก็เลยเขียนเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับตัวเองแล้วก็ครอบครัวมากขึ้นนะก็อย่างเช่นแบบยืดร่างกายบนเตียงทำเล็บดูแลผมวันเสาร์อะไรเงี้ยการมีรูปแบบนี้มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเห็นภาพว่าตัวเองจะทำเล็บสีไหน ใส่เสื้อผ้าโทนประมาณไหนทำทรงผมยังไงอะไรเงี้ยหลายๆคนอาจจะข้ามเรื่องการเขียน goal ลงไปในสมุดแล้วมาทำเป็น vision board แล้วเขียนข้อความอย่างนี้ลงไปเลยก็ได้เราก็จะหารูปใน Pinterest นะเป็นรูปที่สวยๆงามๆมันก็จะรวมกันอยู่ในนี้เนาะอย่างเช่นถ้าปีนี้เราบอกว่าเราอยากดื่มน้ำหนึ่งแก้วตอนเช้า เราก็เลยเอารูปที่แบบ ผู้หญิงผิวสวยๆแล้วดื่มน้ำขึ้นมา อันนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าการดื่มน้ำทำให้เราผิวสวย หรือเป้าหมายที่เราเขียนว่าเราอยาก weight 3วันต่อสัปดาห์ เราก็เอารูปหุ่นที่เราต้องการอะมาแปะ อีกข้อที่เราบอกว่าอยากรีดผ้าอย่างเงี้ยเราก็แค่เอารูปที่เป็นผู้หญิงใส่ชุดสวยๆที่เราชอบเอามาแปะเอาไว้สำหรับเราปีนี้ vision board ของเราจะไม่ได้เอาไปแปะในแอปอย่างนั้นแล้วเราจะอยู่ใน Pinterest เลย สมมติว่าเราไปนู่นไปนี่แล้วเราอยากเปิดดูเล่นๆ มันก็จะอยู่ใน Pinterest ตลอดเราดูในมือถือของเราก็ได้ เท่าที่ดู Vision Board ของเราในปีนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของความงาม aesthetic ในการใช้ชีวิตต่างๆ หรือถ้าเกิดบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากมีบ้านแบบเนี้ยก็ไปหารูปบ้านที่เราชอบเอามา pin เพิ่มได้ แล้วก็ค่อยกลับมาดูอีกทีนึงว่าสิ้นปีเนี่ยเรามีสิ่งที่เราต้องการจริงๆไหมของเราเป็นยังไงบ้างอะของปีที่แล้วอะจาก vision board ของปีที่แล้วของเราแล้วว่าเราใกล้เข้าใกล้กับบอร์ดที่เราสร้างขึ้นมานะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องบ้าน นี่ก็เป็นเรื่องของ body ของเรา ซึ่งตอนนี้เราก็ทำเล็บคล้ายๆกับในรูปนี้เลย แต่อาจจะยังไม่ได้หุ่นแบบนี้ แล้วก็มีเป้าที่เราแบบอยากทำงานอดิเรก อันเนี้ยเราก็ได้ทำจริง ๆ เราได้ลองปั้นดินได้ลองวาดรูปอย่างเงี้ย นี่แหละการตั้งเป้าหมายขึ้นมาก็จะทำให้ในปีหน้าถ้าเกิดว่าเวลาเราว่างๆอะเรามีอะไรให้ทำแบบไม่อยู่ว้าเหวหรือ scroll ไปเรื่อยๆ แต่ว่าจริงๆเราก็ไถมือถือเยอะเหมือนกันในปีนี้ หลังจากที่เราได้ไอเดียว่าเราจะทำอะไรบ้างในปีหน้าใช่ไหม สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ ลบสิ่งที่เราไม่ต้องการ เราเขียน list เอาไว้ประมาณนึงว่าสิ่งที่เราจะทำในวันที่ 31 มกราคืออะไร ทุกคนอาจจะทำความสะอาดบ้านกันเกือบทุกวันอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็เชียร์ให้ทำความสะอาดในส่วนที่ไม่ค่อยได้ทำบ้างสำหรับก่อนที่จะขึ้นปีใหม่ อย่างเช่น แอร์หรือว่าแม้แต่โซนเก็บของที่เราไม่เคยจัดระเบียบมันเลย ลบอีเมลแล้วก็ message ที่ไม่จำเป็น มันก็เปลืองเนื้อที่แล้วก็รกสายตาด้วยการได้ลบเนี่ยมันเหมือนได้เคลียร์ สมองไปด้วยเหมือนกันนะ ทุกคนลองดู ลบไฟล์ที่ไม่จำเป็นในคอมแล้วก็มือถือ มีหลายรูปหลายไฟล์เลยที่เราดาวน์โหลดเอาไว้ แล้วก็ไม่ได้ใช้แล้ว หรือรูปที่เราลบก็ลงโซเชียลไปแล้ว บางอย่างมันอาจจะไม่ต้องเก็บเอาไว้ก็ได้ อย่างเช่นรูปที่เราแบบว่าถ่ายเอาไว้ซ้ำๆอย่างเงี้ย เราควรจะเลือกรูปที่เราชอบที่สุดเอาไว้แค่รูปเดียวหรือเปล่า อันนี้ก็คือ เราควรจะลบนะ ต้องบอกว่าช่วงนี้ทุกคนเหมือนเป็นราวกับว่า creator กันทุกคนอะนะ เราอยากแชร์ให้มาซ่อนหรือลบคลิปที่ไม่ตรงกับคุณค่าในปัจจุบันแล้ว มันอาจจะเคยมียอดวิวที่ดี อาจจะปังจากความดราม่าต่างๆ แต่ถ้าเราไม่ชอบมาแล้วอะหรือมันทำให้อาจจะมีปัญหาในอนาคต เราก็เชียร์ให้ลบออกไปเหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องเสียดาย เราสามารถสร้างคลิปดีๆ ใหม่ได้ หรือรูปดีๆ ใหม่ได้ในอนาคต เก็บไว้เฉพาะอันที่เราอิน ดาวน์โหลด statement ไม่รู้ว่าทุกคนทำไหมอันนี้เราเชียร์ให้ทุกคนดาวน์โหลด statement ทุกๆ 6 เดือนนะ เพื่อที่ว่าสมมติว่าเรามีปัญหาอะไรทางด้านภาษีเนี่ย เราก็จะมี statement เอาไว้เช็ค ถ้าทุกคนดูคลิปมาจนถึงตรงนี้ ตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วนะ เราก็ขอให้ปีหน้าทุกคนมีความสุขมากๆ คิดอะไรก็สมหวัง แล้วก็ได้ทำเป้าหมายของตัวเองให้สำเร็จนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ